ดีจ้า FCTP คุณลุงคุณป้าทุกท่านนะคะ นี่แม่มาต่อยนะคะ เปิดบอกว่าอะไรนะจากใจแม่มาต่อยถึงลุงพลป้าแตนมีโอกาสจะไปขอโทษด้วยตัวเองนะคะ เรามาฟังกันนะคะว่าแม่มาต่อยพูดอะไรนะคะ
สวัสดี FC นะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel เนาะ
สวัสดีครับ
ก็คลิปนี้นะคะใครจะพูดยังไงเนาะก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ารายรับอะไรนี่ไม่มีนะ ถ้าใครมีก็ออกมานะเอาออกมาโชว์เลยเนาะเป็นในวันนั้นมันไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ มันเป็นการส่งไลน์ผิดนะ พอดีมันเด้งเนาะไลน์กลุ่มก็เด้งอะไรก็เด้งมานะ มันก็เลยส่งแล้วก็มันไปอยู่ที่ใหม่นะไปอยู่ที่ของคนอื่นเนาะที่เรากำลังคุยอยู่เนาะแต่ว่า อธิบายตอนนี้มันก็ไม่รู้ว่า FC จะเข้าใจไหมนะ พอดีว่าไลน์มันเด้ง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 มาแบบนี้นะพี่น้อง เราก็ไม่รู้เนาะ
เรามาฟังแม่มาต่อยพูดนะคะ
อธิบายคำพูดไม่เป็นนะ
แม่แม่ FC ของคุณลุงคุณป้า FC ทั่วโลกนะคะ FCTP
แต่ที่ พูดได้พูดเป็นก็คือ นะหนูไม่ได้ทำนะแล้วก็ไม่ได้ขายข่าวให้ใคร ไม่ได้รู้จักนะคะ YouTube รอบนอกหรือ YouTube สายฟาด
ใช่
นะที่ด่าลุงเป็นการส่วนตัว แล้วก็ไม่เคยติดต่อนะ ใครใด ๆ ทั้งสิ้นเนาะแม้แต่อะไรนะพยานเองนะเราก็ไม่ได้เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่มีเบอร์
แม่มาต่อยเปิดใจนะคะแม่ FCTP คุณลุงคุณป้า
ไม่เคยพูดคุยนะ ตอนออกมาที่แรกนะ
ทุกท่านนะคะ
มีหลายคนหลายท่านนะ YouTube สายฟาดโทรมา ก็บอกเขาว่า ไม่ต้องโทรมาหาหนูหรอก หนูไม่มีอะไรจะพูดนะหนูไม่มีอะไรจะคุยอยากรู้ข่าว
โทรแบบโทรมาอยากจะได้ข่าว อยากจะได้ข่าว
ก็
ก็บอกเขาไปตามตรงเลยนะคะว่าไม่ต้องโทรในความรู้สึกก็คือลุงพลป้าแตนมีบุญคุณนะ
ดีใจนะคะช่างพงนะคะ
เราก็สำนึกอยู่ตลอดว่ามีบ้านมีรถมีทุกสิ่งอย่าง เพราะว่าเราถ่ายคลิปลุงพลป้าแตนนะก็อยู่ต่างประเทศเนาะพ่อเนาะโทรมาหลายครั้งนะ
ใช่
ว่าถามโน่นนี่นั่นเนาะก็ตัดบทไปเลยนะคะ ก็เป็นคนลงเนาะนะหนูไม่ค่อยไอ้นี่กับโซเชียลแล้วนะคะ ถ่ายให้นะแต่หนูไม่ค่อยสำคัญ เพราะว่าชีวิตรายวันเนาะก็ทำงานเหนื่อยนะไม่มีคำพูดใด ๆนะคะ ที่จะมาลบล้างให้ลุงกับป้าได้เข้าใจเนาะไม่สามารถที่อธิบายแบบให้เขาเข้าใจได้นะคะ ก็มันเป็นคำพูดบ้านๆนะบอกว่าแค่หนูไม่ได้ทำนะพี่น้องนะหนูไม่ได้ขายข่าว ข่าวนั้นเอาไปขาย
เคลียร์จบทุกดราม่าฟาดจุดดำ
ข่าวนั้นเอาไปขายทำไมนะมัน พูดยังไงดีพ่ออ่ะอธิบายสิ
ก็ไม่เป็นไรเนาะเราอธิบายล้านครั้งนะคนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะขอแค่เราไม่ต้องไปสนใจอย่างเช่นอย่างที่ป้าแตน
ก็คือลุงป้าไม่มีอะไรที่จะให้ขายแม่มาต่อย
แกได้พูดไว้เนาะว่าอย่าไปใส่ใจกับคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันจะหมกมุ่นนะกับคอมเมนต์นั้นนะครับจะทำให้ชีวิตของเรานี่ดำเนินไปแบบ หม่นหมองนะฮะ ก็เดี๋ยวเรานะ ก็จะ ย้ำคำเดิมนะคำไหนคำนั้นนะจะพาแม่มาต่อยเนาะไปปรับความเข้าใจนะกับลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นเนาะอาจจะไม่ได้ไปอยู่ในจำปาดงนะครับ เราก็มีภารกิจหน้าที่การงานของเรานะครับทุกท่านเนาะก็ไปปรับความเข้าใจนะต่างคนต่างอยู่นะมีอะไรก็ สามารถนะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับบางที่ลุงพลเขามีงานเยอะผมอาจจะได้ไปช่วยแบบนี้ก็ได้นะครับทุกท่าน เนาะ ขอแค่เรานะ ผมกับแม่มาต่อยลุงพลป้าแตนเข้าใจกันก็พอนะครับสำหรับคนอื่นนะครับที่ คอมเมนต์แบบลบๆเนาะเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับทุกท่าน เนาะก็สักวันเนาะเอาแม่พูดสักวัน
ก็ อย่างที่หนูบอกนะคะว่า
ต้องไป
ระยะทางพิสูจน์ม้านะคะกาลเวลาพิสูจน์คนนะ หนูก็อยากให้พิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้นะได้เห็นเนาะว่า สิ่งที่ เราออกมาในวันนั้นนะเป็นการอยากให้ทุกคนคิดว่าเป็นการเข้าใจผิดนะเพราะว่า หนูก็ย้ำอยู่เสมอว่าหนูไม่ได้ทำนะหนูไม่ได้ขายข่าว มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่หนูจะทำเนาะเพราะยังไงลุงพลป้าแตนก็คือคนบ้านเดียวกัน นะหนูไม่สามารถที่จะทำร้ายคนบ้านเดียวกันได้ แต่พูดร้อยครั้งพันครั้ง นะคะ มันก็ออกมาจากใจนี่แหละนะว่าหนู ไม่ได้ทำนะพี่น้องนะหนูทำไม่ได้หรอกเนาะ ไม่ได้ขายข่าวให้ใครทั้งนั้น
เอา
คนก็แล้วกันนะ ว่า นะให้ป้าแตนนะกับลุงพลเข้าใจเนาะ ยังไงก็ไม่รู้เนาะพ่อมันไม่อธิบายไม่ได้นะ อธิบายไม่เป็นนะพี่น้อง ก็เราไม่ได้เรียนมาเนาะว่าอธิบายให้คนฟังอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่เราสามารถที่จะสอนลูกเราได้นะแต่เราไม่อธิบายเป็นคำพูดไม่เป็นนะก็เลยนะ ให้ FC ได้รู้ในวันนี้ก็แล้วกันว่า สิ่งที่ FC นะรับรู้มาว่าหนูเป็นคนขายข่าวนะอยากให้คนคนนั้นนะคนที่หนูขายข่าวให้นะเอาออกมาดูเนาะพ่อเนาะแชทนะแชทที่อะไร นะแชทที่ว่าหนูส่งข่าวนะ
ออกมาเลย
เอาออกมาเลยนะคะ เพราะว่าหนูมั่นใจนะคะ ว่าหนูไม่ได้ทำนะหนูไม่ได้ขายข่าว แล้วก็เอาสลิปมายืนยันด้วยว่าโอนเงินให้หนูนะคะ เดี๋ยวหนูจะ
ใช่
แม่มาต่อยก็ยืนยันแม่มาต่อยไม่ได้ขายข่าวเนาะค่ะ FC นะคะ TP ทุกท่าน
ไปขอจากธนาคารมาได้ดูว่า มันมีจริงไหมเงินจำนวนนี้ที่คุณมาจ้างฉันนะ
ใช่
ก็นะคะ บ่มีอีหยังมากมายเนาะพ่อ นะก็ขอโทษลุงพลป้าแตนก็แล้วกันนะคะที่ทำให้เข้าใจผิดหรือเข้าใจผิดไปแล้วก็ช่างเนาะ ก็
เดี๋ยวสักวัน
สักวันนะเราก็ต้องได้พบกันนะ
อืม ใช่
ไม่ว่า นะ เราจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนเนาะหรือว่าลุงพลมีงานอะไรก็เรียกใช้พ่อมาต่อยได้นะคะ
ใช่
ส่วนตัวหนูก็จะอยู่กับลูก
ใช่
นะคะเพราะว่าตอนนี้ลูกๆกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะนะคะก็ต้องดูแลนะคะก็เรียกใช้ได้นะคะยินดีเนาะยังไงก็กราบขอบพระคุณนะคะ
ถูกต้อง
FC ล่วงหน้าก็แล้วกันนะ
หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนถ้า
กับทุกคนที่เข้าใจแล้วก็ทุกคนที่ไม่เข้าใจ
ช่างพงแม่มาต่อยนะคะ
นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ
หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนนะคะป้าจันหอมขอเป็นกำลังใจให้ ช่างพงนะคะ แล้วก็แม่มาต่อยนะคะ <laughs> ช่างพงอายุเท่าลูกชายคนโตคุณป้าจันหอมเลยนะคะก็ขอให้ลูกช่างพงก็แล้วกันนะคะเนาะ <laughs> กับแม่มาต่อยนะคะสู้ๆความดีนะคะชนะทุกอย่างนะคะถ้าแม่มาต่อยบริสุทธิ์ใจนะคะไม่ได้ขายข่าวนะคะ ก็ ป้าหอมก็ไม่ได้ยินใครพูดอยู่เหมือนไม่ได้ยินใครพูดว่าแม่มาต่อยขายข่าวนะแต่ว่าพอดีวันนั้นมันเกิดนั่นแหละส่งไลน์ผิดนะคะมันเด้งเข้ากลุ่มเหมือนเดิม บางครั้งถ้าเราประชุมกลุ่มของนะคะเราก็จะไม่ให้ใครรู้ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับ ช่างพงแม่มาต่อย ก็ เรามาดูกันนะคะเนาะว่าคุณป้าคุณลุงจะว่ายังไงนะคะแต่ป้ากับลุงเป็นคนที่ให้อภัยกับทุกคนอยู่แล้วนะคะแม่แม่ FCTP ทุกท่านนะคะทั่วโลก FC พลังบวก FC รักนะแต่ไม่แสดงออก FC ทุกภาคของประเทศไทยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ